ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่สรุปดราม่าเรื่องของนักวิ่งถูกเทงานวิ่งซึ่งจัดขึ้นที่เขาใหญ่ เกิดอะไรขึ้นแล้วล่าสุดมีคำชี้แจงหรือมีความคืบหน้าว่ายังไงบ้าง ดูคลิปนี้ให้จบครับ ดูจบแล้วคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ลองบอกกันหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow และกดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับดราม่าร้อนๆครับเหตุการณ์ที่นักวิ่งเนี่ยถูกเท งานวิ่งซึ่งจัดขึ้นที่เขาใหญ่ปี 2026 นะครับงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 และ 15 กุมภาพันธ์ครับช่วงวาเลนไทน์พอดีเลยครับทุกคนฮะแต่ดูเหมือนกับว่าทางคนจัดงานจะไม่มีความพร้อม ก็เลยทำให้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักประมาณ 1 ทุ่ม กลุ่มนักวิ่งที่เขาลงทะเบียนเขาสมัครกันแล้วก็ไปเตรียมตัวเนี่ยนะฮะไปรวมตัวกันริมอ่างเก็บน้ำสายสอนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณจุดจัดงานครับ เขาไม่ค่อยพอใจ เนื่องจากว่างานวิ่งกำลังจะจัดขึ้นวันที่ 15 กุมภาแต่ดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรพร้อมเลยครับ ก็เลยไม่มั่นใจว่างานจะจัดขึ้นได้จริงไหม อย่างเช่น ความพร้อมเรื่องของสถานที่ ไม่มีการเตรียมจุดปล่อยตัว ไม่มีป้ายงานที่พักก็ดูเหมือนจะไม่พอ เสื้ออุปกรณ์การวิ่งที่ทางผู้จัดบอกว่าจะมีแจกก็ได้กันไม่ครบ เป็นต้น งานวิ่งครั้งนี้นะครับมีค่าสมัคร 999 บาท มีนักวิ่งกว่า 1,800 คนที่เดินทางมาร่วมงานครับ เนื่องจากว่าผู้จัดงานวิ่งเนี่ยเขาประกาศรับลงทะเบียน สมัครวิ่งการกุศลเพื่อจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์กำหนดวิ่งก็คือเช้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์วันนี้นั่นเองฮะมีระยะวิ่ง 2 ประเภทก็คือฟันรัน 5 กิโลเมตร แล้วก็มินิมาราธอนครับ 10 กิโลเมตร ที่ลานกลางเต็นท์จุดชมวิวเขาร่ม อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทางผู้จัดงานเนี่ยเขายื่นขออนุญาตขอจัดกิจกรรมการวิ่ง จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ปราจีนบุรี แล้วก็มีการอนุญาตให้จัดกิจกรรมดังกล่าวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะครับ ต่อมาครับทางผู้จัดงานวิ่งได้มีการแจ้งผ่านทางเพจครับเป็นการประกาศชี้แจงอย่างเป็นทางการ เรื่องการยกเลิกการจัดกิจกรรมงานวิ่งดังกล่าว โดยระบุว่าทางผู้จัดโครงการเขาใหญ่ Wild Breeze Run 2026 ขอยกเลิกการจัดกิจกรรมตามกำหนดการเดิม เนื่องจากเหตุสุดวิสัยและข้อจำกัดบางประการ ด้านการบริหารจัดการซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพ และมาตรฐานของกิจกรรม เพื่อรักษามาตรฐานความปลอดภัยและคุณภาพของการจัดงาน ทางผู้จัดจึงจำเป็นต้องยกเลิกการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ ทางผู้จัดขออภัยต่อผู้สมัครทุกท่าน ผู้สนับสนุนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ไม่สามารถดำเนินการจัดกิจกรรมได้ตามแผนที่วางเอาไว้ ต่อมาก็มีการชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับค่าสมัครครับ ในส่วนของค่าสมัครทางทีมงานจะดำเนินการคืนเงินให้แก่ผู้สมัครทุกท่าน โดยทยอยคืนเป็นรอบตามลำดับการสมัคร และจะแจ้งขั้นตอนพร้อมกำหนดระยะเวลาอย่างชัดเจนภายใน 3 วัน ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ และสนับสนุนโครงการเสมอมา ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ ทางเพจบอกอีกนะครับ ชี้แจงบอกว่า แจ้งให้นักวิ่งที่สมัครวิ่งเอาไว้ส่งสลิปการโอนเงินตอนสมัครและเลขที่บัญชีเพื่อโอนเงินกลับให้ แต่เนื่องจากทางผู้จัดได้ทำเหรียญและเสื้อวิ่งแล้ว จึงขอหักค่าใช้จ่ายตรงนี้ สำหรับผู้ที่รับเสื้อและเหรียญเขาก็มีการอธิบายรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ คนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะบอกเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้รับเสื้อไม่ได้รับเหรียญล่ะจะโดนหักเงินไหม คนก็ยังมีคอมเมนต์และข้อสงสัยกันอยู่นะครับ ขณะที่นายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่า ยังมีนักวิ่งที่นอนค้างอยู่ที่อุทยานกว่า 1,000 คน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาและก็เป็นการให้กำลังใจกับนักวิ่ง เขาใหญ่จัดกิจกรรมวิ่งในช่วงเช้าวันนี้ตามเส้นทางที่กำหนดเอาไว้เดิม แล้วก็แจกข้าวผัดกว่า 100 ชุด ขณะที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมาเอาผัดหมี่โคราชกว่า 700 ชุด มาแจกให้ฟรีด้วยครับ ได้ใจนักวิ่งเลย เขาก็ชื่นชมหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่แก้ไขปัญหาได้แบบได้ใจ คนที่เขาตั้งใจจะมาวิ่งมาร่วมงาน แต่ว่าสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น นี่ก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น และทุกคนคิดว่าเหตุการณ์นี้ เราควรจะมีแนวทางการแก้ไขป้องกันยังไงดี ลองคอมเมนต์ลองบอกลองแชร์กันได้นะครับ ดูจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Follow และกดติดตาม กด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ